สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารับชมรถเกี่ยวนวดข้าว ช่างปุ้มเข้ไร่ 2026 ท่านผู้ชม เลททั้งคันครับ โอ้ มาดูดีว่าระบบเขาดีหรือเปล่าเนี่ย จัดข้าวล้มจมน้ำครับที่บ้านหนองตาสีนะ ช่างปุ้มเข้ไร่ครับ รถต่อเองพี่น้องต่อเองลองเทสเองครับนี่2.3 ล้านนะ2.3 ล้านท่านผู้ชมรถอู่ครับ ช่างปุ้มเข้ไร่ 2026 ท่านผู้ชม เลททั้งคันครับ รถอู่ต่อเองครับนี่โอ้ ลองงานแรกที่บ้านหนองตาสีท่านผู้ชม โอ้ถือว่าสุดจัดครับ เลททั้งคันครับช่างปุ้มจัดให้พี่น้อง ราคาอยู่ที่2.3 ล้านท่านผู้ชม ถือว่าราคาน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ดูคล่องตัวนะท่านผู้ชมนะ ดูเกลียวคล่องตัวมากครับ จัดว่าเด็ดในย่านนี้เลยพี่น้องนี่ แหมสติ๊กเกอร์ลูกเล่นเนี่ยถือว่า สวยบาดตาท่านผู้ชม โอ้ ปากไวมากเลยนะ แต่ดูระบบตีฟางครับ เล่นเก็บขอบก่อนนะผู้ชมนี่ แม่ดูเกี่ยวข้องตัวครับ ช่างปุ้มเข้ไร่ 2026 ท่านผู้ชม โอ้ระบบดีจัด สุดจัดในย่านนี้ครับ แม่ดูลุยน้ำเกี่ยวดูคล่องตัวครับดูคล่องตัว หาชมรถอู่ท่านผู้ชม รถอู่ต่อเองครับว่างั้นนะ แม่คล่องตัวจัดท่านผู้ชม ช่างปุ้มช่างปุ้ม